ค่าเงินบาทแข็ง vs ค่าเงินบาทอ่อน แบบนี้ใครได้ ใครเสีย ผู้นำเข้าจ่ายเงินเท่าเดิมได้ของเพิ่มขึ้น นักลงทุนลงทุนนำเข้าเครื่องจักรในราคาถูกลง ผู้ที่เป็นหนี้กับต่างประเทศ ใช้เงินบาทน้อยลงในการชำระหนี้ คนไทยไปเที่ยว หรือนักศึกษาที่จะไปเรียนต่างประเทศ ค่าใช้จ่ายถูกลง ส่วนผู้ที่เสียประโยชน์เมื่อเงินบาทแข็งค่าคือ ผู้ส่งออกส่งออกของเท่าเดิม ได้รับชำระเป็นเงินดอลลาร์เท่าเดิม แต่แลกเป็นเงินบาทได้น้อยลง คนไทยทำงานในต่างประเทศ เอาค่าจ้างกลับมาแลกเป็นเงินบาทได้น้อยลง และผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว รับเงินต่างประเทศมาแลกเงินบาทได้น้อยลงเช่นกัน ในทางกลับกัน เมื่อเงินบาทอ่อนค่า ผู้ส่งออกส่งออกของเท่าเดิม ก็จะแลกเป็นเงินบาทได้มากขึ้น คนไทยทำงานในต่างประเทศ เอาค่าจ้างกลับมาแลกเป็นเงินบาทได้มากขึ้น และผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว รับเงินต่างประเทศมาแลกเงินบาทได้มากขึ้นเช่นกัน ส่วนผู้ที่เสียประโยชน์เมื่อค่าเงินบาทอ่อน ผู้นำเข้าจ่ายเงินเท่าเดิมได้ของน้อยลง นักลงทุนลงทุนนำเข้าเครื่องจักรในราคาที่แพงขึ้น ผู้ที่เป็นหนี้กับต่างประเทศ ใช้เงินบาทมากขึ้นในการชำระหนี้ คนไทยไปเที่ยว หรือนักศึกษาที่จะไปเรียนต่างประเทศ ค่าใช้จ่ายแพงขึ้น หุ้นใดได้ประโยชน์เมื่อเงินบาทอ่อนค่า